วุ้นแฟนซีสวัสดีค่ะ วันนี้วุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนทำการ์ตูนนะคะ ซึ่งวันนี้วุ้นแฟนซีเนี่ยจะใช้นมสดนะคะทำนี่เราจะทำการ์ตูนเนี่ยเป็นสีเดียวนะคะ สีล้วนเลย แต่ว่าเราจะทำสีโทนอ่อนๆนะคะ เพื่อให้ดูแบบเป็นนมสดที่น่ากินแบบหวานๆละมุนละมุนเนาะแต่ละสีก็จะมีของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำวุ้นนมสดกันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกเติมน้ำเปล่าลงไป ใช้ผงวุ้นอยู่ที่1ช้อนชา เสร็จแล้วเราก็คนผงวุ้นให้ละลายเข้ากับน้ำเปล่า พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พักไว้ประมาณ10นาทีนะคะ เรามาเริ่มทำวุ้นนมสดกันเลยนะคะ นี่เป็นผงวุ้นที่เราแช่ไว้เมื่อกี้เนาะ แล้วก็นำมาตั้งไฟเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมด เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย 80 กรัม นี่เราก็กะเอาเราก็เติมลงไปเลย แต่ยังไม่ถึงเนาะ เราก็เติมอีก เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายหมดนะคะ แป๊บเดียวเพราะว่ามันร้อนละ เรียบร้อยเราก็เติมนมค่ะ หมดกล่องเลย เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคนให้นมเนี่ยละลายเข้ากับวุ้นน้ำใสที่เราต้มไว้เมื่อกี้เนาะให้เป็นเนื้อเดียวกัน นี่ เราก็จะได้วุ้นนมสดที่หอมหวานแสนอร่อยมากมายเลย นี่เข้ากันได้ที่แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้สักประมาณ 5 นาทีก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยไปหยอดลงพิมพ์ของเราค่ะ นี่ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลย นี่ก็เป็นวุ้นนมสดนะคะ ที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเทลงในพิมพ์ค่ะ ค่อยๆหยอดลงในพิมพ์นะคะ นี่ตามตัวเลย เราจะไม่ทำสีเข้มนะคะ เพราะว่ามันเป็นนมเนาะ เราอยากแบบได้นมแบบละมุนละมุนน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำขายได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำไว้ทานเล่นในช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนเนาะ นี่ทำไว้ทานคลายร้อนนะคะ เรามาเริ่มทำกันก่อน ลิงเนี่ยเราจะใส่สีเหลืองเนาะ นี่ เดี๋ยวเราลองทำสีเหลืองดู เราไม่ใส่สีผสมอาหารเยอะนะคะ เราจะใส่แค่นิดเดียวเพื่อให้สีเนี่ยมันดูแบบ นุ่มๆเนาะ เราลองหยดไปก่อนหนึ่งหยดนะคะ แล้วลองคนดูก่อนว่าได้ไหม นี่ก็จะได้สีเหลืองแบบอ่อนๆนะคะ เราก็หยดสีผสมอาหารเนี่ยลงไปอย่างละหนึ่งหยดก็พอละ เพราะเราไม่อยากได้สีเข้มนะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งตัวสำหรับลิง อุลตร้าแมน ขอเป็นสีม่วงละกัน ตัวนี้จะเป็นตัวสปันนะคะ สปันเราจะใส่สีส้ม นี่ค่ะ เป็นกระต่ายนะคะ กระต่ายเราจะใส่สีอะไรดี ใส่สีเขียวดีกว่าเนาะ เห็นไหมคะ เราหยดสีผสมอาหารเนี่ยอย่างละหนึ่งหยดนะคะ เราไม่ใส่สีเยอะเนาะ เราก็จะได้สีอ่อนๆ น่ารักน่ารักมากเลย ต่อไปโดเรมอนค่ะ เราจะใส่สีฟ้า และตัวสุดท้ายนะคะคือคิตตี้ค่ะ เราก็จะใส่สีชมพู เราก็จะได้วุ้นนมสด การ์ตูนนะคะที่แสนน่ารักมากเลยสีหวานๆแนวหวานๆฟรุ้งฟริ้งมาก เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วถึงจะนำเข้าตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่วุ้นของเราเนี่ยเซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูหน้าตาวุ้นการ์ตูนของเรากัน นี่ค่ะ เราก็นำวุ้นการ์ตูนของเราเนี่ยออกมาจากตู้เย็นแล้วเนาะ ต่อไปเราจะมาพลิกกันดูนะคะว่าหน้าตาเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน พิมพ์ซิลิโคนนะคะ ดึงไม่ยากแล้วก็ดึงแบบนี้นี่ มันก็จะหลุดออกจากขอบมาละ นี่เห็นไหมคะ เราก็แค่ดัน ตัวนี้จะเป็นตัวสปันนะคะ สปันเนาะ นี่ก็จะเป็นสีส้มอ่อนๆเนาะ เพราะเราไม่ได้ใส่สีเยอะ เราอยากได้แบบ วุ้นที่แบบสีละมุนละมุนหน้าตาน่ารักน่ารักแบบสีหวานๆนะคะ น่ารับประทาน นี่อุลตร้าแมนค่ะ อุลตร้าแมนสีม่วง ตัวนี้จะเป็นลิงเนาะ น่ารักค่ะ สีเหลือง นี่ คิตตี้ ต่อไปคิตตี้ คิตตี้ก็จะสีชมพู โดเรมอนค่ะ โดเรมอนสีฟ้า นี่ ทำได้ง่ายเลยไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำขายได้เลยนะคะ นี่เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเนาะแบบนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องนี้ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากวุ้นแฟนซีด้วยนะคะ